สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวดาบนะครับ ก็จะมารีวิวเป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับเนาะซึ่งผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ กระแสตอบรับดีเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ามีดราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีดคอม้านะครับ ใบดาบ <laughs> ใบมีดนะครับก็จะตีมาจากเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ รูปทรงก็จะเป็น คล้ายๆคล้ายๆปากไก่น้อยนะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่า นะครับจะใหญ่กว่านะครับ โค้งแล้วก็ปลายตัดนะครับ ตรงนี้เป็นปลายตัดแบบนี้ เรียกว่ามีดคอม้านะครับ ทำมาจากเหล็กแหนบเนาะตัวนี้ใส่ด้ามให้เรียบร้อยนะครับ รัดคอปลอกเหล็กนะ ปลอกเหล็กนะครับ ด้ามจับก็จะเป็น ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ขัดผิวให้แล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เจียเปิดคมมาให้นะครับเนาะแต่ต้องเอาไปลับคมเองนะครับ เป็นมีดที่ใช้งานได้จริงนะ คมแข็งชุบมาแล้วนะครับ นะ เอาฟันไม้ฟันกิ่งไม้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหม ใช้งานได้จริงเนาะ แต่ส่วนมาก พวกนี้นะครับเขาจะพกเอาเข้าป่าเข้าอะไรกันนะ เพราะว่าตรงงองอเนี่ย พวกฟันกิ่งไม้มันสบายนะครับ พวกนี้ อะไรทดสอบได้ปะ อ่ะนี่ก็แล้วกันตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาเอาไปฟันกิ่งไม้ประมาณนี้นะครับ ตรงงองอนะครับ ตรงงอนี้มันจะใช้งานดีนะ ตรงงอตรงนี้นะครับ มันใช้งานดีเนาะเขาไปฟันกิ่งไม้ ก็ราคา ด้ามละ 150 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 30 เนาะ ค่าจัดส่ง 30 ต่อเล่มนะครับ 150 บาท ส่ง 30 ใช้งานได้จริง เห็นไหม เห็นนะครับ ไม่บิ่น ไม่บิ่นนะครับโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น เล่มนี้ เล่มนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นมีดโต้กุ้งนะครับ <laughs> ช่างเขาบอกว่าเป็นมีดโต้กุ้งนะครับปลาย ทรงมีดก็จะคล้ายๆกับดาบจีนเลยนะสวยนะผมว่าสวยนะถ้าทำให้มันรูปทรงแล้วมันงอขึ้นอีกนิดก็จะคล้ายๆดาบจีนเลยนะครับ ตัวนี้ก็พกเข้าป่าหรือเข้าครัวได้เหมือนกันเอาใช้เป็นมีดลาบได้เหมือนกันนะครับทรงสวยกว่ามีดลาบอีกนะครับตัวนี้ก็150นะครับค่าส่ง30เหมือนกัน150ค่าส่ง30เหมือนกันรัดคอปอกเหล็กใส่ด้ามให้นะครับแล้วก็ ด้ามจับเป็นไม้ไผ่นะครับขัดแล้ว ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ด้ามนะไม่รู้จะฟัน ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ข้าง นะ เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ เหล็กแหนบตีร้อนชุบน้ำมัน โอ้ตัวนี้ กินไม้ดีมากเลย นะครับคมกินไม้ดีมาก โอ้คมกินไม้ดีมากเลยตัวนี้ ครับ ไม่บิ่นนะครับฟันไม้แข็งสบายสบายเนาะ คุ้มนะคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับราคา150ค่าส่ง30เองนะครับถ้าซื้อ สามเล่มขึ้นไปนะครับก็คิดเหมาค่าส่ง70นะครับ เนาะซื้อ3เล่มขึ้นไปคิดเหมาค่าส่ง70แต่ถ้าซื้อไม่ถึง3เล่มก็ค่าส่งเล่มละ30บาทนะครับ ก็จะมีหลายแบบเนาะแต่วันนี้เอามาแนะนำให้2แบบนี้ส่วนแบบอื่นๆนะครับคลิปกลับไปดูนะครับกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับคลิปเดิมที่ผมขึ้นหน้าปกไว้ว่ามีดใช้งานทั่วไปราคาไม่เกิน150 บาทนะครับลองกลับไปดูเก่าๆก็จะมีมีดอย่างอื่นมีมูเซอร์นะครับมีมูเซอร์มีดโต้จอบหมุนมีดลาบปากไก่น้อยนะครับที่เอาลงไว้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวมาใหม่นะครับทำใหม่เนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะทำมีดลาบแบบทรงใหม่มาอีกนะครับแล้วก็มีดซุยนะครับมีดซุยเริ่มทำแล้วนะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นมีดใช้งานทั่วไปราคาไม่แพงยุคนี้นะครับ หายากนะครับมีดราคาไม่ถึง200นะครับเนาะหายากนะบอกเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันวันนี้ Samurai Thailand ก็เอามารีวิวให้ชม2เล่ม2ด้ามแบบนี้ก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ชอบนะผมชอบทรงนี้นะมีดกุ้งมีดกุ้งนะครับ กินไม้ดีมากเลย เห็นไหม มันฟันตรงนี้นะครับ ฟันตรงนี้มันกินเนื้อไม้มาก เนี่ยทรงมันได้ตรงนี้ นะ ยอดยอด150ไปละ ปวดขา